เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่าน วันนี้ก็จะนำธรรมะข้อคิด มาให้สดับรับฟังเพื่อจะได้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของเรานั้นให้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ข้อคิดวันนี้ ความเปลี่ยนแปลงชีวิต และการเรียนรู้ในชีวิต การเรียนรู้ในชีวิต เป็นเรื่องสำคัญ เพราะเราอาจจะไม่รู้ว่า ในแต่ละวัน เราจะต้องพบเจออะไรบ้าง ในชีวิตที่เราดำเนินอยู่ ดังนั้น เราจงมีสติ อยู่ไม่ประมาทในชีวิต ไม่ดื้อดึง หัดยอมรับกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นให้ได้ ไม่ว่าจะการเกิด แก่ เจ็บ ตาย ก็เป็นเรื่องธรรมดา ที่ทุกคนต้องพบเจอ มันเป็นสัจธรรมชีวิต เราลองทำแบบฝึกหัดให้ตัวเองดูนะ ว่า สักวันหนึ่งเราก็ต้องเจอกับสิ่งเหล่านี้ เราจะยอมรับได้ไหม เมื่อเกิดขึ้นกับตัวเราเอง เพราะแม้แต่ใจเรายังเปลี่ยนได้ แล้วจะคาดหวังอะไรกับใจคนอื่น ความเปลี่ยนแปลงมันก็แค่เรื่องธรรมดาของโลกใบนี้ ที่เราต้องเรียนรู้ ยอมรับ และเตรียมใจที่จะอยู่กับมัน ความเปลี่ยนแปลงอาจทำให้เราเจ็บปวด ในวันนี้ แต่เราก็ต้องอดทน เข้มแข็งเพื่อในวันข้างหน้าและอนาคตที่ดีของเรา โลกใบนี้ยังมีสิ่งดีๆรอเราอยู่นะ ถ้าเรายอมแพ้ในวันนี้ เราจะไม่มีวันได้เห็นสิ่งใหม่ๆ ที่รอเราอยู่ข้างหน้า ซึ่งบางที มันอาจสวยงามยิ่งกว่าสิ่งที่เราสูญเสียไปก็ได้ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคน ที่ต้องเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงในชีวิต และให้เราอดทนอย่างมีสติ และไม่ประมาทในชีวิต เดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะผ่านไป ขอฝาก ธรรมะข้อคิดไว้เพียงเท่านี้ ขอความสุขความเจริญในธรรมจงบังเกิดขึ้นแก่ญาติโยมทั้งหลายเจริญพร